คุณเคยรู้สึกไหม ว่าคุณเข้าใจธรรมะมากมาย แต่พอเจอเหตุการณ์จริง ใจกลับหวั่นไหวเหมือนเดิม ทำไมสิ่งที่เราเข้าใจในหัว จึงไม่ช่วยให้ใจเราพ้นทุกข์ หรือเพราะว่าความเข้าใจนั้น ไม่เคยผ่านการสัมผัสจริงด้วยหัวใจ ปัญหาของการเข้าใจแต่ไม่เข้าถึง ในพระไตรปิฎกองคุตตรนิกายติกนิบาตพระพุทธเจ้าตรัสเปรียบไว้ชัดเจนว่า ดุจบุรุษผู้เรียนรู้การว่ายน้ำจากตำรา แต่ไม่เคยลงไปในน้ำจริง ย่อมไม่สามารถข้ามฝั่งได้ การเรียนธรรมะด้วยการฟัง อ่าน หรือท่องจำเพียงอย่างเดียวก็เหมือนกัน มันคือการเก็บข้อมูลไว้ในหัว แต่ไม่ได้ทำให้จิตชุ่มด้วยสติปัฏฐานจริง พระอรรถกถาอธิบายว่า ความรู้เช่นนี้เป็นเพียงปริยัติคือความเข้าใจในเนื้อหา ไม่ใช่ปฏิเวธคือการรู้แจ้งด้วยประสบการณ์ตรง และช่องว่างนี้เองคือเหตุที่คนจำนวนมาก รู้ธรรมะแต่ยังทุกข์ไม่ต่างจากคนที่ไม่รู้ ความรู้ในหัวกับความรู้ในใจ ต่างกันอย่างไร หลวงพ่อชาสุภัทโทเคยกล่าวว่า ความเข้าใจธรรมะในหัวเป็นเพียงเงา เงามีรูปแต่จับต้องไม่ได้ ส่วนการรู้ด้วยใจคือของจริงที่สัมผัสได้ ความเข้าใจในหัวเป็นเพียงสัญญา คือความจำได้หมายรู้ มันทำให้เราสามารถอธิบายธรรมะให้ใครฟังได้ แต่ไม่ทำให้จิตเปลี่ยนแปลง ส่วนการรู้ด้วยใจเกิดจากการที่สติสัมผัสปัจจุบันอย่างแท้จริง เห็นความไม่เที่ยง เห็นการเกิดดับของรูปนามในขณะนี้ และสิ่งนี้เท่านั้นที่จะเปลี่ยนใจเราให้พ้นทุกข์ได้จริง ทำไมหลายคนติดอยู่ที่รู้แต่หัว พระไตรปิฎกระบุชัดในสังยุตตนิกาย มัคคสังยุตว่า บุคคลย่อมยึดถือในถ้อยคำ และยึดถือในความคิดที่เกิดจากถ้อยคำ จึงพลาดการเห็นธรรมโดยตรง เหตุที่ติดอยู่ในหัว เพราะเราพอใจกับการคิด วิเคราะห์ และรู้สึกว่าเข้าใจแล้ว จึงขาดแรงที่จะลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง หรือแม้ปฏิบัติก็เพียงเพื่อให้สอดคล้องกับความคิดเดิม ไม่ใช่เพื่อเปิดรับความจริงที่ต่างไปจากสิ่งที่คิด หลวงพ่อปราโมทย์เคยเตือนว่า ถ้าเราเอาธรรมะไปคิด ธรรมะจะกลายเป็นเพียงแนวคิด แต่ถ้าเราเอาสติเข้าไปดู ธรรมะจะกลายเป็นความจริง
การรู้ด้วยใจต้องลงไปในน้ำ เปรียบง่ายๆว่า การเรียนว่ายน้ำจากหนังสือ คือการเข้าใจด้วยหัว แต่การรู้ด้วยใจคือต้องลงไปในน้ำให้เปียกจริงๆ การภาวนาก็เช่นกัน ต้องลงมือฝึก รู้สึกตัว รู้กาย รู้ใจในขณะนี้ ไม่ใช่แค่คิดว่ารู้ พระพุทธองค์ตรัสในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณากาย กายอยู่อย่างไร พิจารณาเวทนา จิตธรรมอยู่เนืองๆ พร้อมด้วยสติ นี่คือการลงมือดู ไม่ใช่การลงมือคิด สิ่งที่จะได้จากการฟังตอนนี้ใน Ep4 นี้ เราจะค่อยๆแยกให้ชัดว่าทำไมความเข้าใจไม่ใช่จุดจบ วิธีเปลี่ยนจากการคิดธรรมะ ไปสู่การสัมผัสธรรมะ เคล็ดลับจากพระไตรปิฎกกถกถาและครูบาอาจารย์ เพื่อให้ใจรู้แทนที่จะหัวเข้าใจ ตัวอย่างฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณรู้มากแต่ยังทุกข์มาก นี่คือเนื้อหาที่จะพาคุณเดินพ้นวงจรนั้น ถัดไปเราจะพาคุณเข้าไปสัมผัสวิธีเปลี่ยนจากการคิดธรรมะ ไปสู่การเห็นธรรมะอย่างที่มันเป็นจริงในปัจจุบัน คุณอาจเคยฟังธรรมะจนเข้าใจทุกขั้นตอนของการเดินจงกรม แต่ถ้าขายังไม่เคยเหยียบพื้นทีละก้าวอย่างมีสติ คุณก็ยังไม่เคยเดินจริงๆวันนี้ เราจะพาคุณก้าวออกจากสมองลงมาเหยียบพื้นแห่งความจริง ด้วยหัวใจที่รู้สึกอยู่ตรงนี้ ทำไมการคิดถึงธรรมะไม่พาให้ถึงธรรม พระพุทธองค์ตรัสในสังยุตตนิกายขันธสังยุตว่า ธรรมทั้งหลายไม่พึงเห็นด้วยความคิด ไม่พึงถึงด้วยความตรึก เพราะความคิดคือสิ่งที่จิตสร้างขึ้นจากสัญญาและสังขาร มันไม่ใช่ธรรมะโดยตรง แต่เป็นเพียงภาพจำหรือคำอธิบายของธรรมะ หลวงพ่อปราโมทย์อธิบายว่า คิดถึงความไม่เที่ยงก็ยังเป็นของเที่ยงอยู่ เพราะมันเป็นความคิด ต้องเห็นความไม่เที่ยงในของจริงจึงจะเป็นธรรมะ เปลี่ยนจากการคิดเป็นการเห็น หัวใจของการเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ จากการคิดสังกัปปะมาสู่การเห็นปัจจเวกขณะ เช่นแทนที่จะคิดว่าร่างกายไม่เที่ยง ให้เรานั่งนิ่งๆ แล้วรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจ การกระเพื่อมของลมหายใจ แล้วเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดไม่เคยหยุดนิ่ง พระไตรปิฎกในมหาสติปัฏฐานสูตรสอนตรงๆว่า ย่อมมีสติว่ากายมีอยู่เพียงเท่านั้น เพื่อความรู้ชัด เพื่อความระลึก นี่ไม่ใช่การคิด แต่เป็นการรู้ตรงๆว่ามี วิธีฝึกออกจากหัวมาสู่หัวใจ ขั้นที่ 1 รู้ทันว่ากำลังคิด เริ่มจากสังเกตตัวเองบ่อยๆ ว่าขณะนี้เรากำลังคิดอยู่หรือไม่ เช่นเดินอยู่แต่กำลังคิดเรื่องเมื่อวาน แค่รู้ว่าคิดแล้วกลับมาที่กาย ขั้นที่ 2 วางความคิดแล้วรับรู้ตรงหน้า ถ้ารู้ว่าคิดให้ละสายตาจากความคิด หันมารับรู้สิ่งที่สัมผัสตรงหน้า เช่นเสียงนกร้อง ความรู้สึกเท้าสัมผัสพื้น ลมพัดผ่านผิว ขั้นที่ 3 ใช้กายเป็นสมอของใจ กายเป็นสิ่งที่อยู่ปัจจุบันเสมอ การรู้สึกกายเช่นหายใจ เดิน ยืน ช่วยให้ใจอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้น อุปสรรคที่มักเจอ ติดความคิดว่าต้องไม่มีความคิด หลวงปู่ดูลเคยเตือนว่า ความคิดเป็นธรรมชาติของจิต เพียงรู้ทันว่าคิดไม่ต้องห้าม เผลอไปเพ่งกายจนเกร็ง ให้รู้สึกอย่างสบาย เหมือนคนมองวิว ไม่ใช่เพ่งกล้องจุลทรรศน์ เผลอเอาสมาธิไปกดความรู้สึก อย่าลืมว่าการเห็นธรรมต้องเห็นทั้งกายและใจตามที่เป็น ไม่ใช่บังคับให้เป็นอย่างที่อยากให้เป็น ผลลัพธ์เมื่อรู้ด้วยใจ เมื่อฝึกออกจากหัวมาสู่หัวใจ คุณจะเริ่มพบว่าความคิดลดความครอบงำลง ใจอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เห็นความไม่เที่ยงของกายและใจในชีวิตจริง ความทุกข์บางอย่างคลายออก โดยไม่ต้องจัดการ พระอรรถกถาอธิบายว่า เมื่อจิตเห็นตามจริง ความยึดถือจะหลุดออกเหมือนเถาวัลย์ที่ถูกตัดราก ต่อไปเราจะพาคุณไปดูให้ชัด ว่าการรู้ด้วยใจนั้นต้องอาศัยคุณสมบัติใดบ้าง จึงจะทำให้จิตสัมผัสธรรมะได้จริง ไม่ใช่เพียงเข้าใจในทฤษฎี เงื่อนไขของการรู้ด้วยใจจนสัมผัสธรรมะ คุณเคยฟังธรรมะแล้วหัวใจขนลุกทั้งที่ไม่มีใครแตะต้องร่างกายไหม ความรู้สึกนั้นคือการสัมผัสธรรมะด้วยใจ แต่รู้หรือไม่ว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร วันนี้เราจะเปิดเงื่อนไขลับที่ทำให้การรู้ของคุณมีพลังจนเปลี่ยนชีวิต รู้ด้วยใจต้องมีศรัทธาเป็นฐาน พระพุทธองค์ตรัสในสัมยุตตนิกายว่า ศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของคน ศรัทธาไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่คือความไว้วางใจว่าหนทางนี้พาไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง ถ้าใจไม่เชื่อก็ไม่เปิดรับ การรู้ด้วยใจจึงเกิดยาก เหมือนพยายามรดน้ำต้นไม้ในดินที่ไม่ยอมซึม หลวงพ่อชาเคยบอกว่า ถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่ทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่เห็น ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้ นี่คือห่วงโซ่ที่ต้องเริ่มจากศรัทธาเสมอ ต้องมีความเพียรที่สม่ำเสมอ รู้ด้วยใจไม่เกิดจากการปฏิบัติวันสองวัน แต่เกิดจากการวางใจอยู่กับปัจจุบัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนจิตคุ้นเคยกับการกลับมาอยู่ตรงนี้ พระไตรปิฎกระบุในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ภิกษุมีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ ความเพียรในที่นี้คือการไม่ปล่อยใจให้ล่องลอยนานเกินไป และค่อยๆดึงกลับมาที่กายและใจอย่างนุ่มนวล ต้องมีใจที่อ่อนโยน ใจที่แข็งกร้าวมักจะเพ่งบังคับหรือผลักสิ่งที่ไม่ชอบให้หายไป แต่ใจที่อ่อนโยนจะยอมให้ทุกอย่างปรากฏตามจริง และเรียนรู้จากมัน นี่คือเงื่อนไขสำคัญ เพราะถ้าใจแข็งเกินไป จิตจะปิดไม่เปิดรับการสัมผัสธรรม หลวงพ่อปราโมทย์จึงสอนว่า รู้สึกตัวอย่างเป็นมิตร ไม่ใช่รู้สึกตัวเพื่อจับผิดตัวเอง ต้องมีปัญญาที่เห็นตามจริง ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่การจำตำรา แต่คือการเห็นสภาวะว่าเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว เช่นเห็นว่าความโกรธ ก็เป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดแล้วดับ ไม่ใช่ตัวเราของเรา เมื่อปัญญาเช่นนี้เกิดขึ้น การรู้ด้วยใจจะไม่ติดค้างอยู่ในความรู้สึก แต่จะพาไปสู่การปล่อยวาง พระอรรถกถาอธิบายว่า เมื่อจิตเห็นตามจริง จิตย่อมเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง นี่คือจุดที่การรู้ด้วยใจ เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นการพ้นจากความยึดถือ ต้องรู้ทันที ไม่ใช่ทีหลัง รู้ด้วยใจเกิดในปัจจุบันขณะเสมอ ไม่ใช่การย้อนคิดตอนหลัง เหมือนกับการเห็นฟ้าแลบ คุณรู้ทันทีว่ามีแสงวาบ โดยไม่ต้องมานั่งคิดทีหลังว่าเมื่อกี้มีฟ้าแลบ การฝึกนี้ต้องอาศัยการกลับมาที่ปัจจุบันซ้ำๆ เพื่อให้ใจไวพอที่จะรู้ทัน สรุป 4 เงื่อนไขทองของการรู้ด้วยใจ เพื่อให้จดจำง่าย จะสรุปเป็นลำดับดังนี้ แต่พูดแบบภาษาคนฟังได้ชัด ศรัทธา เปิดใจให้หนทางนี้ ความเพียร ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ใจอ่อนโยน ไม่จับผิด ไม่บังคับ ปัญญา เห็นทุกอย่างเกิดแล้วดับ ถัดไป เราจะพาคุณไปดูว่า เมื่อการรู้ด้วยใจเริ่มเกิด ผลกระทบกับชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนไปอย่างไร และมันจะทำให้คุณเป็นอิสระจากความคิดได้แบบไหน ถ้าคุณรู้ด้วยใจจริงๆ คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะคุณพยายามเปลี่ยนตัวเอง แต่เพราะความรู้ที่สัมผัสตรงนั้น จะเปลี่ยนคุณเอง ความสงบที่เกิดขึ้นเองเมื่อรู้ด้วยใจมากขึ้น ความฟุ้งซ่านจะค่อยๆลดลงโดยไม่ต้องบังคับ เหมือนน้ำในแก้วที่มีตะกอน ถ้าเราวางไว้เฉยๆ ตะกอนจะตกเอง น้ำก็ใส นี่คือความสงบที่ไม่ได้มาจากการพยายามเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย แต่มาจากการไม่กวนจิตให้ฟุ้งเพิ่ม พระไตรปิฎกในขุททกนิกายอธิบายว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ สุขนี้ไม่ใช่สุขจากสิ่งภายนอก แต่คือสุขจากใจที่อยู่กับตัวเองได้อย่างเบาสบาย ความชัดเจนในการมองเห็น เมื่อใจไม่ถูกพายุอารมณ์พัดพา การมองสิ่งต่างๆจะชัดขึ้น เหมือนกล้องที่เลนส์ใส เราเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าโดยไม่มีหมอกบัง ปัญหาชีวิตจะไม่ถูกมองด้วยความกลัวหรือความโกรธ แต่จะมองด้วยใจที่สงบและเป็นกลาง หลวงพ่อปราโมทย์จึงสอนว่า ใจที่เป็นกลางเห็นได้ชัดกว่าทุกอารมณ์ นี่คือพลังที่ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และไม่พาตัวเองไปสร้างทุกข์เพิ่ม การปล่อยวางเกิดขึ้นเอง ก่อนหน้านี้คุณอาจพยายามปล่อยวาง แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งเกร็ง แต่เมื่อรู้ด้วยใจ การปล่อยวางจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะคุณเห็นตามจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง และไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นบ่อยๆ ใจจะค่อยๆคลาย ไม่ต้องบังคับให้คลาย พระอรรถกถาอธิบายว่า ปัญญาย่อมตัดเครื่องผูกโดยไม่ต้องใช้แรง นี่คือการปล่อยวางที่เกิดจากการเข้าใจ ไม่ใช่การฝืน ความเมตตาที่ไหลออกมาโดยไม่ฝืน การรู้ด้วยใจ จะทำให้คุณรู้ว่าทุกคนต่างก็ทุกข์เหมือนกัน ใจจึงอ่อนลง และมีเมตตาโดยไม่ต้องฝืนสร้าง แม้คนที่เคยทำร้ายคุณก็จะมองด้วยความเข้าใจมากขึ้น เพราะคุณเห็นว่าเขาก็ถูกความโกรธ ความหลง ครอบงำเหมือนเรา หลวงปู่ดูลเคยกล่าวไว้ เมื่อรู้จริง ใจจะไม่คิดทำร้ายใคร การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายขึ้น คุณจะเริ่มพอใจในสิ่งที่มี เพราะความสุขไม่ได้มาจากสิ่งของ แต่จากใจที่เป็นอิสระ กิจกรรมฟุ่มเฟือยหรือการไล่ล่าความสุขภายนอกจะลดลงเอง นี่คือความเรียบง่ายที่ไม่ใช่การฝืน แต่เป็นการกลับมามีชีวิตที่ตรงไปตรงมามากขึ้น ความมั่นคงท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง โลกยังคงเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม แต่ใจที่รู้ด้วยใจจะไม่ถูกโยนไปตามกระแสเท่าเดิม แม้จะมีเรื่องดีหรือร้ายเกิดขึ้น ก็ยังยืนอยู่บนพื้นฐานของความสงบภายใน นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์เรียกว่า อาเสวนธรรม หรือการอยู่ร่วมกับธรรมในใจตลอดเวลา ตอนต่อไปเราจะพาไปดูว่าจะทำอย่างไรให้การรู้ด้วยใจไม่ใช่เพียงชั่วคราว แต่กลายเป็นวิถีชีวิตที่อยู่กับคุณตลอดไป คุณเคยรู้ตัวได้แค่ชั่วคราวไหม ตอนที่กำลังนั่งฟังธรรมหรือทำสมาธิก็รู้สึกตัวชัด แต่พอใช้ชีวิตจริง ใจก็ไหลไปอยู่กับความคิดเหมือนเดิม วันนี้เราจะคุยกันว่าทำอย่างไรให้การรู้ด้วยใจไม่ใช่เพียงช่วงสั้นๆ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางทุกวัน เปลี่ยนการฝึกให้เป็นการใช้ชีวิต หลายคนมองว่าการภาวนาคือกิจกรรมพิเศษ ต้องนั่งบนเบาะ หลับตา ตั้งใจ แต่หลวงพ่อปราโมทย์สอนว่า ธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่บนเบาะ ลองเปลี่ยนจากการฝึกเป็นเวลา1 ชั่วโมง ให้กลายเป็นการรู้ตัวเล็กๆทั้งวัน เช่น เดินไปหยิบน้ำ รู้ว่ากำลังเดิน เปิดประตู รู้ว่ามือขยับ แม้แค่ 2-3 วินาทีก็มีค่ามาก เพราะเป็นการฝึกใจให้กลับบ้านบ่อยขึ้น ใช้กิจวัตรเป็นเครื่องเตือนใจ คุณสามารถฝังการรู้ด้วยใจเข้าไปในกิจวัตร เช่น อาบน้ำ รู้ว่ากำลังอาบ ล้างจาน รู้ว่ามือสัมผัสน้ำ ทุกครั้งที่ทำสิ่งซ้ำๆ ให้ใช้เป็นสัญญาณเตือนให้รู้ตัว พระอรรถกถาเปรียบไปว่า ผู้เจริญสติ แม้กำลังทำงานก็เป็นเหมือนผู้มีที่พักในใจเสมอ นี่ไม่ใช่เรื่องของเวลาว่าง แต่คือการเปลี่ยนวิธีอยู่กับโลก ฝึกสั้นแต่บ่อย การรู้ด้วยใจไม่จำเป็นต้องนาน แต่ต้องบ่อย เหมือนการรดน้ำต้นไม้ ไม่ต้องรดทีละหลายลิตร แต่รดทุกวัน ต้นไม้ก็เติบโต ใจเราก็เช่นกัน รู้ตัวเล็กๆบ่อยๆ จะทำให้เกิดความต่อเนื่อง
ใช้ความทุกข์เป็นสัญญาณกลับมา เวลามีความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ลบเกิดขึ้น อย่ารีบผลักมันออก ให้ใช้เป็นเสียงเรียก ให้กลับมารู้ตัว เพราะทุกข์คือครูที่ทำให้เราเห็นว่า เราเผลอไปอยู่กับความคิดอีกแล้ว หลวงพ่อชาเคยกล่าว ความทุกข์คือสัญญาณว่าเราเดินผิดทาง ให้หันกลับมาที่ใจ ไม่คาดหวังผลเร็วเกินไป การรู้ด้วยใจเป็นการเปลี่ยนลมหายใจของชีวิต ไม่ใช่การกดสวิตช์ ถ้าฝึกแล้วไม่เห็นผลใน3 วัน อย่าเพิ่งท้อ เพราะนี่คือการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ต้องใช้เวลา แต่เมื่อมันงอกแล้ว มันจะเติบโตอย่างมั่นคง มีเพื่อนร่วมทาง การฝึกเพียงลำพัง อาจทำให้เราลืมง่าย ถ้ามีเพื่อนหรือกลุ่มที่ฝึกแบบเดียวกัน เราจะมีแรงกระตุ้น แม้พระพุทธองค์ก็ทรงเน้นกัลยาณมิตร เพราะเพื่อนดีช่วยย้ำเตือนเราให้กลับมาอยู่บนทาง ต่อไปเราจะพาไปดูว่า เมื่อรู้ด้วยใจอย่างต่อเนื่อง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงลึกซึ้งในระดับไหน และจะทำให้การมองชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลอย่างไร
ถ้าคุณฝึกรู้ด้วยใจได้อย่างต่อเนื่อง จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ หลายคนคิดว่ามันก็แค่ความสงบ แต่แท้จริง มันคือการเปลี่ยนรากของชีวิต วันนี้เราจะมาดูว่าการฝึกนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณเห็นโลก เห็นตนและเห็นทุกข์ได้อย่างไร ใจเริ่มเบา แม้โลกยังเหมือนเดิม เมื่อรู้ตัวบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์ไม่ได้มาจากโลก แต่มาจากการที่ใจเราเข้าไปแบก คุณอาจยังทำงานหนักเหมือนเดิม เจอคนเดิมๆ เจอสถานการณ์เดิม แต่ใจกลับไม่หนักเท่าเดิม เพราะไม่เอาเรื่องเหล่านั้นเข้ามาครอบครอง หลวงพ่อปราโมทย์เคยกล่าว เมื่อเห็นว่าโลกเป็นแค่โลก ใจก็วางโลกลงได้ ความคิดไม่ใช่นายเราอีกต่อไป ก่อนฝึกเรามักเป็นทาสของความคิด คิดดีเราก็สุข คิดร้ายเราก็ทุกข์ แต่เมื่อรู้ตัวมากพอ เราจะเห็นว่าความคิดก็เหมือนเมฆมาแล้วก็ไป เราไม่ต้องไล่ตามมัน ไม่ต้องผลักมันออก นี่คืออิสรภาพที่ไม่ต้องรอถึงวันพิเศษ แต่เกิดขึ้นตรงนี้ เห็นความเปลี่ยนแปลงของใจแบบสดๆ การรู้ด้วยใจทำให้เราเห็นว่าใจไม่มีสภาพคงที่ เมื่อกี้ยังโกรธ เดี๋ยวนี้อาจเฉย เมื่อกี้ยังสุข เดี๋ยวนี้อาจว่าง การเห็นแบบนี้ทำให้เราไม่หลงเชื่อว่านี่คือฉัน หรือนี่คือของฉันได้ง่าย พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วดับไป สิ่งนั้นไม่ใช่เรา เกิดปัญญาโดยไม่ต้องนั่งคิด หลายคนพยายามเข้าใจธรรมโดยการคิดหาเหตุผล แต่ปัญญาจากการรู้ด้วยใจเกิดจากการเห็นไม่ใช่การคิด มันคือการเห็นตามจริงแบบไม่ผ่านการตีความ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงของกายและใจบ่อยๆ ปัญญาจะค่อยๆสว่างขึ้น เหมือนฟ้าสาง การปล่อยวางเกิดขึ้นเอง นี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการรู้ด้วยใจอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราเห็นทุกสิ่งเกิดดับชัดเจน ใจจะวางลงเอง ไม่ต้องพยายามฝืนวาง เพราะไม่มีอะไรให้วางอีกต่อไป เหมือนคนที่แบกของร้อนอยู่ เมื่อรู้ว่ามันร้อน ก็ปล่อยเองโดยธรรมชาติ ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวเปลี่ยนไป เมื่อใจเราไม่ยึดติด ไม่ขุ่นมัวง่าย เราจะฟังคนอื่นมากขึ้น เข้าใจเขามากขึ้น ความเมตตาเกิดเองไม่ต้องเสแสร้ง นี่คือผลทางสังคมของการรู้ด้วยใจ ที่ทำให้เรากับคนรอบข้างอยู่กันอย่างเบาสบาย การรู้ด้วยใจไม่ยาก ยากตรงที่ทำให้ต่อเนื่อง เพราะโลกจะพยายามดึงคุณออกไปทุกวินาที คำถามคือ เราจะรักษาใจให้รู้ตัวได้อย่างไร แม้ในวันที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย วันนี้คือบทสรุปที่เราจะปิดท้ายด้วยวิธีปฏิบัติจริง เพื่อให้การรู้ด้วยใจอยู่กับคุณไปนานเท่านาน เริ่มต้นที่การยอมรับ ก่อนอื่นต้องยอมรับว่าคุณจะเผลอเป็นธรรมดา อย่าตั้งเงื่อนไขว่าต้องรู้ตัวตลอดเวลา เพราะนั่นคือการสร้างความกดดัน หลวงพ่อปราโมทย์เคยเตือนว่า การฝึกที่ถูกต้องต้องไม่ฝืนไม่เกร็งและไม่บังคับตัวเอง เมื่อยอมรับความเป็นธรรมชาติได้ ใจก็จะเบาพอให้รู้ตัวได้ง่ายขึ้น ใช้สิ่งเล็กๆเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เลือกสิ่งเล็กๆในชีวิตเป็นสัญญาณเตือน เช่นเสียงนาฬิกา เสียงโทรศัพท์ หรือแม้แต่ตอนเปิดประตู ทุกครั้งที่ได้ยินหรือสัมผัสสิ่งนั้น ให้หยุดสักวินาที แล้วถามตัวเอง ตอนนี้ใจเราอยู่ตรงไหน นี่คือการฝึกให้รู้ตัวโดยไม่ต้องรอเวลาเข้าวัดหรือนั่งสมาธิ หายใจคือสะพานกลับบ้าน ในวันที่ใจปั่นป่วนให้กลับมาหาลมหายใจ ไม่ต้องบังคับให้ลมยาวหรือสั้น แค่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร ลมหายใจคือสะพานที่พาเรากลับมาสู่ปัจจุบันได้ทุกที่ทุกเวลา พระพุทธองค์ตรัสในอานาปานสติสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อหายใจเข้าย่อมรู้ชัดว่าหายใจเข้า เมื่อหายใจออกย่อมรู้ชัดว่าหายใจออก แยกตัวตนออกจากความรู้สึก เวลามีความทุกข์ ความโกรธ หรือความเศร้าเกิดขึ้น ให้มองมันเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า อย่าพูดกับตัวเองว่าฉันทุกข์ แต่ให้บอกว่ามีความทุกข์เกิดขึ้น การแยกแบบนี้ทำให้เรามองอารมณ์เป็นสิ่งชั่วคราว ไม่ใช่ตัวเรา ฝึกในวันที่ง่าย เพื่อใช้ในวันที่ยาก เหมือนนักรบที่ซ้อมในวันที่สนามรบยังไม่เริ่ม ถ้าคุณฝึกในวันที่อารมณ์ปกติ พอวันที่วิกฤตมา คุณจะมีเครื่องมือพร้อมใช้ การรู้ด้วยใจจึงเป็นเหมือนการสะสมกำลังใจและกำลังปัญญาไว้ล่วงหน้า ทำให้เป็นวิถีชีวิต ไม่ใช่กิจกรรมพิเศษ ถ้าเราจำกัดการรู้ตัวไว้แค่เวลานั่งสมาธิ วันหนึ่งคุณจะรู้ตัวเพียงไม่กี่นาที แต่ถ้าเราฝึกให้มันอยู่ในทุกกิจกรรม เดิน พูด กิน ฟัง การรู้ตัวก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา นี่คือหัวใจของสติปัฏฐานที่พระพุทธองค์ทรงสอน การรู้ด้วยใจไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องของคนที่พร้อมเท่านั้น มันคือเส้นทางของคนธรรมดาที่อยากพ้นจากการเป็นทาสของความคิดและอารมณ์ ขอให้ทุกท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้ จงมีกำลังใจที่จะฝึกต่อ แม้จะเผลอบ้าง แม้จะล้มบ้าง เพราะทุกครั้งที่กลับมารู้ตัว คือการกลับสู่บ้านของใจอีกครั้ง อนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ตั้งใจเดินบนเส้นทางนี้ ขอให้แสงแห่งสติและปัญญาส่องนำทางให้คุณ จนวันหนึ่ง คุณจะพบว่า โลกอาจจะยังหมุน แต่ใจคุณไม่หมุนตามอีกต่อไป